สัยนะบางคนเนี่ยจะคือต่อให้อยากเป็น VI อ่ะแต่มันไม่ใช่อ่ะเข้าใจป่ะคือนิสัยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่ว่าเราซื้อหุ้นมาเนี่ยเรากะว่าจะถือ30ปีอ่ะแต่มันไม่ใช่ไงกำไร 20% เราก็ กูไปแล้ว ไม่เอาแล้วเดี๋ยวหาตัวใหม่มันไม่ใช่คือโดยนิสัยมันเป็นไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าไม่ดี เมื่อนิสัยเป็นไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นก็มาเป็นแบบจอร์จโซลอสแทนก็ได้คือนิสัยเราเป็นอย่างนั้น นะครับมันประสบความสำเร็จทั้งหมดแหละครับเพียงแต่ว่าขอให้เรียนรู้อันนี้เป็น fund manager นะครับ ปีเตอร์ลินช์เขียนหนังสือเยอะมากเหมือนกันปีเตอร์ลินช์เป็น fund manager ได้ผลตอบแทนปีละ 29% นะครับอันนี้หนุ่มหน่อยนะครับแต่หัวรู้สึกจะดูแก่ที่สุดคือเทียบกันมา3คนไอ้นี่หนุ่มสุดนะฮะแต่ดูหน้ามันแก่ที่สุดแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขั้นเป็น fund manager จะเครียดฮะ เวลาเครียดน่าจะเป็นแบบนี้ครับคือมันจะแก่เร็วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ดีกว่านะฮะ จะได้สบายๆเพราะฉะนั้นทุกท่านในห้องนี้เป็น VI แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนวิธีการเป็น value investor ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับวอร์เรน บัฟเฟตต์มากที่สุดส่วนถ้าใครอยากเป็นคนนี้ก็ว่าเอานะครับคนที่เป็น trader เก็งกำไรจ๋าเลย speculator นะฮะนิกลีซันจำนิกลีซันได้ป่ะมีใครจำได้ป่ะมีใครรู้จักคนนี้บ้างป่ะ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับทำสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ ล้มละลายภายในวันเดียว สถาบันการเงินนั้นไม่อยู่แล้วในอังกฤษนะครับชื่อว่าแบริ่ง ตอนนี้ไม่มีแบริ่งแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าโดนใครซื้อไปนะฮะซื้อไปในราคา หนึ่ง เขาเรียกอะไรอ่ะ มันต่ำกว่าปอนด์เองมันต่ำกว่า1 ปอนด์อ่ะ <laughs> คือไม่มีค่าเอางี้แล้วกันซื้อแบบฟรีๆอ่ะนะฮะ คนนี้เป็นคนที่เทรด future ให้กับแบริ่งแล้วแบริ่งไว้ใจมาก แบริ่งคือธนาคารอังกฤษไว้ใจไอ้นี่มากเพราะไอ้นี่ทำกำไรให้กับแบริ่งเยอะมาก แล้ววันดีคืนดีเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ไอ้นิกรีซันเนี่ยเทรด future โดยที่ไม่มี limit ไอ้นี่ก็ใส่เต็มเลยฮะ ไปซื้อไป long future นิเคอิญี่ปุ่น พอ long future นิเคอิญี่ปุ่นความหมายคือท่านดัชนีนิเคอิญี่ปุ่นขึ้นเขาก็จะกำไรมหาศาลถ้าลงเขาก็จะขาดทุนมหาศาลปรากฏว่าวันที่เขาซื้อดัชนีนิเคอิเป็น future วันรุ่งขึ้นหลังจากที่เขาซื้อ เกิดแผ่นดินไหวโกเบ ไม่ได้ความผิดมันนะ ไม่ได้ความผิดมันเลยมันคงไม่ได้อยากให้เกิดแผ่นดินไหวอะแต่มันเกิดแผ่นดินไหววันนั้นเลยคืนนั้นเลย ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนิเคอิลงกระจายเลย ซึ่งถ้าจะเป็นความป้องกันความเสี่ยงไอ้เจ้านิกลีซันต้องปิด position ตัวเองทิ้งและยอมขาดทุนเท่านั้นจบ แต่นิกลีซันไม่ทำอย่างนั้นครับนิกลีซันด้วยความที่แบริ่งไว้ใจเปิด position ให้เขาทำอะไรได้เต็มที่เขากลับไป long future เพิ่มขึ้น ในวันที่แผ่นดินไหว long future อีกหวังว่ามันจะ rebound ปรากฏว่ามันลงต่อ แล้วมันไอ้ future มันมีวันหมดอายุถูกปะวันหมดอายุ พอถึงวันหมดอายุปุ๊บนิกลีสันต้องปิด position ละ คราวนี้จะรู้แล้วว่าเจ๊งขนาดไหน นิกลีสันก็เลยเขียนโน้ตเอาไว้ติดไว้ที่หน้าคอมพิวเตอร์เป็น Post-it แปะไว้ I am sorry แล้วมันก็หนีไป แล้ววันรุ่งขึ้นเห็นโน้ต I am sorry แล้วก็ position ที่ขาดทุนมหาศาลจนธนาคารแบริ่งต้องล้มละลาย แล้วมันก็หนีไปนู่นไปนี่ไปนั่น แล้วก็มันหนีมาเมืองไทยด้วยนะฮะ มาถ่ายรูปกับตุ๊กตุ๊กผมจำได้นะฮะ แล้วไปโดนจับได้ที่ ถ้าจำไม่ผิดโดนจับได้ที่เยอรมันนะครับ มาติดคุกที่สิงคโปร์ เพราะว่าเขาเทรด future นิเคอิที่ตลาดสิงคโปร์ มาติดคุกที่สิงคโปร์ หลุดแล้วฮะ หลุดออกมาละ เข้าใจว่าตอนติดคุกเป็นมะเร็งด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเป็นมะเร็งอ่ะเป็น speculator มันเครียด นะฮะ มันเครียด ถ้าใครอยากหัวล้านก็มาเป็นนักวิเคราะห์นะฮะ มันเครียด อ้าว นักลงทุนกับนักเก็งกำไรต่างกันยังไง ผมคิดว่าคงไม่ต้องบอกนะครับ แต่ถ้าท่านจะเป็นนักเก็งกำไร ถ้าท่านจะเป็นนักเก็งกำไรจำไว้นะครับ อย่าเก็งกำไรโดยคิดว่าคุณกำลังลงทุนอยู่ ไม่ใช่เก็งกำไร ไม่ใช่ถือหุ้นระยะยาวเกิดขึ้นจากการลงทุนระยะสั้นที่ผิดพลาด ฉันเลยต้องถือยาว อันนั้นเขาเรียกว่าติดหุ้น ติดดอยนะครับ ถ้าใครเป็นนักลงทุนจริงๆ จะไม่มีคำว่าติดดอยนะครับ